ฮัลโหลโอเคนะฮะสวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Footlol นะฮะ เกมฟุตบอลที่น่ารักน่ารักนะฮะ คือผมได้เล่นไปนิดนึงแล้วแหละ แล้วก็คิดว่ามันค่อนข้างน่าสนใจดี ก็เลยเอาลองเอามา cast ดูนะฮะ เรามาลองด่านแรกกันก่อน เป็นการแนะนำเกมนี้นะเมียว เป็นเกมค่อนข้างเก่านะฮะ เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหม มีเวลาประมาณ หกสิบ วินะ ใช่ไหมหนึ่งนาทีครึ่ง อ่า ในแต่ละแมตช์นะฮะ ก็ให้ตัวเล่นแต่ละทีมเล่นกัน แล้วก็เราเป็นกองเชียร์ อุ๊ย <laughs> เป็นการวางกับดักนะฮะ แล้วก็ไม่ ฮัลโหล เออ เป็นการวางกับดักให้ตัวละครเหยียบ ปัญหาคือเราวางเราวางฝั่งเราได้ด้วยไง เป็นการเล่นฟุตบอลที่ใสสะอาดมาก เมสซี่ เมสซี่ วิ่ง วิ่ง วิ่งไปแล้ว เมสซี่กำลังจะยิงเข้าโก ไม่ ไม่ให้ยิง เราจะวางใส่ตัวพวกเราเองทำไม ยิงกลับไปสิ ยิงกลับไป ยิงกลับไป เออ รับถุย เออ เคลียร์ทางให้แล้ว เหลืออีกสามสิบวินะฮะ ตามกันอยู่เจ็ดต่อสอง นี่เองเล่นบอลกันจริงหรือเปล่าเนี่ย จังหวะนี้ จังหวะนี้ บินกลับมาทำไม เลี้ยงบอลเองก็ได้ เออ แล้วเราก็ได้เงินนะเมียว เอาเงินไปอัปเกรด ซื้อชง ซื้อชุด ซื้อทีมชงทีมชาติได้นะเมียว ตอนนี้เราอยู่แคนาดาเหรอ มีไทยไหม ไม่เอาไทยเอาเขมรก็ได้ มีปะ ไม่มีนะ ไม่ ไม่ตามกระแสเลยนะ แล้วก็มี skill นะเมียว ระเบิดนะฮะ อันนี้ก็เกาะโล่ป้องกันระเบิดนะ แล้วก็มีวิ่งเร็ว มีบอลแฉะ มีบอลไหลลูก อันนี้ไม่รู้ อันนี้เพิ่งมาใหม่เมียว ดูธงฝั่งตรงข้าม อ่า อะไรนะ ดูไม่ออก น่าจะเป็นแถวแนวอาหรับละมั้ง ระเบิดผู้ประตู ระเบิดผู้รักษาประตูก่อนเลยเมียว โอ้มีเกาะนั่นไง มีเกาะ เกาะไม่ได้ เกาะวางไม่ไป เราให้ผู้รักษาประตูเรา speed speed เมียว วิ่งไป โรนัลโด ปิคาปิโอ มึงจะเลี้ยงกันอยู่สองคนทำไมอ่ะ เฮ้ย เราจะไปใส่ความเร็วให้ผู้รักษาประตูทำไม เมียว เออ อย่าเพิ่งลุกขึ้นมา เล็ง เออ เปิดให้แล้ว เปิดให้แล้ว เออ ผมไม่ค่อยเล่นบอลนะ เอาจริงๆ อ่า เลยไม่รู้ว่ามีใครบ้าง บัวขาวได้ นั่นผู้ประกาศ ผู้ประกาศข่าวไม่ใช่ ผู้รักษาประตู เอ้ย มันกลางเกาะนี่แน่ อันนี้ฟุตบอลหนืด ฟุตบอลหนืด โอ้ มีการเพิ่มลูกบอล โอเค นี่ skill เพิ่มลูกบอลเนี่ย งั้นจัดไปเยอะๆ เออ เป็นการเล่นลูกบอลที่ใสสะอาดโคตรๆเลย พวกเอ็งยิงไปเลยนั้น กองนงกองหน้าไม่สนใจ ล้ำหน้าไม่มี ลูกบอลหมดแล้ว โอ้ สามลูก อ่า มีการทำประตู ทำตาม quest ด้วยนะเมียว มันต้องการให้ได้หนึ่งต่อหนึ่งเท่ากัน จะได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าร้อยเมียว ล็อกผลการแข่งขันไว้ ซึ่งเราไม่เอาดีกว่า มา เรามาด่านต่อไปเมียว เนี่ย มันต้องการให้เป็นหนึ่งศูนย์ จะได้บวกห้าร้อยเมียว มา โอ้ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว บาเรียอย่างนี้ป่ะ เออ วิ่งเข้าไม่ได้ อืม กันไว้สามด้านเลย เอ้า โห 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 ลูกบอลไฟ เอามาทำดอกต่อยอะไร ไปแล้ว ยิงไปเลย เป็นโกมันผิดตรงไหน เอ็งอย่าลุกขึ้นมานะโก อืม เดี๋ยว <laughs> มันใช่เหรอ อืม แล้วไปเพิ่มให้มันทำมะเขือเถาะแทะอะไร อือหือ โอ้โห อือหือ ดูไม่ออก ระเบิด ระเบิดพวกเดียวกันทำไม เออ เออ ตอนนี้ผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินรักษาประตูโทษไม่อยู่แล้ว โดนระเบิดเล่นเรียบร้อย เอ้ย เอาไปใส่พวกเขาทำไม อือหือ เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบหกต่อสี่ บ้าไปแล้ว ลูคัส โจนาธาน อัลฟอนโซ จูเนียร์ โค เรียกง่ายสุดน่าจะเป็นโคไหม เอาโคแล้วกัน โคกับเลียม ใครดิ ไม่ใช่โค ผู้รักษาประตู อย่าได้แม้แต่จะคิด เป็นเกมที่ขาวสะอาดมาก นึกถึงเซาหลินซ็อกเกอร์เลย แต่เซาหลินซ็อกเกอร์ไม่มีระเบิด ต้องให้มันก่อนลูกหนึ่ง อ่ะ แถบดิ โอ้โห ตกแม่ง <laughs> นี่เนี่ย ตกทำลายบาเรียได้ด้วย เยี่ยม ฮะ นี่ป้องกันให้แล้วเนี่ย เองจะทำประตูได้สักหนึ่งลูกไหม เมียว ก็บอกให้ป้องกัน นี่ทำตาม quest นะเมียว ต้องระเบิดพวกเราด้วยใช่ไหม ต้องบอกให้ป้องกัน ให้มันยิงก่อนลูกหนึ่งเมียว อ่ะ ให้พวกเองวิ่งเร็วด้วย อ่ะ นี่ไม่รู้ ไม่รู้แล้วว่าตัวเรายืนอยู่ฝั่งไหนเนี่ย เฮ้ย อือหือ มันก็รับได้เยอะเกิน ไม่มีมิตรหรือศัตรูในสนามบอล เออ ดี เองก็โยนกันอยู่แค่เนี้ย พอเถอะ พอเถอะ เหมือน เหมือนจะเก่งอะช่วงเนี้ย อ๋อไม่ใช่ เราให้มันโจมตี นี่แน่ นี่น่าจะเนปจูน ดวงจันทร์เหรอ อันนี้น่าจะดาวศุกร์ นี่ดาวเสาร์เนี่ย แค่นี้ก็สกิลกันมั่วซั่วดีละ ไม่ใช่ นี่ขนาดสโลว์แล้ว ก็ยังจะผิด โอ้ แมตช์นี้นานจุง อืม ไม่ให้เข้า อย่ายืนขึ้นมานะ อืม <laughs> ขอโทษ จงใจจะตีกันนะ อย่าได้เข้ามาใน ตอนนี้ต้องให้มันโดนล็อกผล สองหนึ่ง เราต้องยิงก่อนสอง เขาวิ่งไปแล้วหนึ่งลูก นำไปก่อนนะเมียว ตอนนี้เหลืออีกลูกหนึ่ง สองลูก โอเค อ่ะ พวกเองยิงได้ ถ้าให้ ไม่ ไม่ยิงกันหน่อยเหรอ เขาเข้าไม่ได้ เห็นไหม เออ ลูกประตู ไม่เข้าอีก วายเหลือเกิน โอเค สองหนึ่ง เรียบร้อย สโลว์ วาร์ป หนึ่ง ลง ออกนี่ ใช่ไหม ไม่ใช่นี่หว่า มันประตูวาร์ปมั่วนี่หว่า เนี่ย เราวางปุ๊บมันวางงี้ งั้นเราควรจะต้องวางงี้ใช่ไหม ไฟวอลทำอะไรได้ ทำลูกบอลติดไฟเล่นเนี่ยนะ คือมันวิ่งเข้ามาไม่ได้ไหม ติดไฟ ระเบิดทั่วแมป โอ้ย อะไรนักหนา โอ้เองไม่ต้องเล่นกันแล้วบอล เออ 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 สี่สิบสามต่อแปด ให้ตายเถอะพี่น้อง เอ็งวิ่งเกิน ลูกบอลอยู่นี่นั่น ใช้ระเบิด ยิงเข้าประตูก็ได้ มาช่วยผลักลูกบอลให้ ลูกบอลเข้าประตู เล่นเองก็ได้เว้ย เราต้อง โอ้ วัว วัวมาจากไหน เราต้องให้มัน เราต้องเล่นมันสามก่อนเมียว ต้องกลับหัวคิดนิดนึง ฝั่งนู้น ฝั่งขวาคือฝั่งเรา ให้ตายเถอะ โอ้ย สองสี่สี่ โอ้โห โอ้โห <laughs> เออ เอ็งยิงมาก่อนเถอะมา มาช่วยก็ได้ บาเรียเองมันดีตรงไหนเนี่ยฮะ เอ้ย โอ้โห สามสอง ฝนฟ้ากระหน่ำ กดหรือเปล่า กดด้วย อะไรอะ เท้าลื่น อืม ขอพื้นเปียกๆ หมด มองไม่เห็นอะไรแล้ว อะไร เท่าไหร่เนี่ย แปดสอง ยังอยู่ที่เดิม ไม่เปลี่ยนแปลง โดนวาร์ปอีก ง่อย คนเล่นเริ่มมึนแล้วเว้ย แมวมึนแล้วเนี่ย อะไรของเองเนี่ย เองจะเลี้ยงไปเลี้ยงมา <laughs> โอ้ ขึ้นมาตีขึ้นมา แปดสาม แล้วเมียว กว่าจะได้ ค่อยๆ พิถีพิถันในการยิง สโลว์อีก ประตูไม่มีแล้ว จัดไปลูก ลูกบอล ลูกบอล จับยัดให้หมด เราต้องให้เขานำก่อน สอง สองนาที เอ้า โดนไล่ออก ฮัลโหล อ่ะ จัดมาหนู เออ แฟนบอล แฟนบอลเพียบเลย ไม่ได้ละ โอ้โห แฟนบอล เดี๋ยว เราเล่น เราก็เล่นอย่างใสซื่อ ใสสะอาดบริสุทธิ์ นี่ไง แฟนบอลข้างเราเพียบเลย อะไรหนู แฟนบอลอินโด เอ้ย แฟนบอลแคนาดามาแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งไปยุ่งกับเขา อย่าพึ่งไปยุ่งกับเขา แฟนบอลใจเย็น หนึ่งหนึ่งแล้ว แฟนบอลขยงกันมาเลยลูก รู้จักแฟนบอลอินโดน้อยไปแล้ว แคนาดาเว้ย ไม่ใช่อินโด เฮ้ย ไอ้พวกนั้นน่ะ ยืน ยืนเฉยเลย อย่ามายุ่งกับบอลลูกนี้ ใครให้พวกเองเข้ามา ไม่ให้ อย่ามายุ่ง เนี่ยดูนะ เอาสิ เอาสิ คุมไปด้วยสนามกับระเบิด อืม มันดอกบอลได้อยู่ข้างๆนี่แหละ ลูกเตะมุม ไม่ได้ เองไม่ได้เตะมุม เข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้ว สามห้า นั่นไง ใบแดงดิ ใบแดงใคร ใบแดงได้ตัวเดียวอะดิ นั่นไง ว่าแล้ว โอเค <laughs> เราก็โดนกรงขัง มันก็ได้ใบแดง เราต้องการให้มันใบแดงผู้รักษาประตูเรา โอเค จัดไปหนู ไม่ใช่ ไม่ใช่เกมการแข่งขันแล้วนี่ กลายเป็น มา อยากได้ใช่ไหม จัดไป อะไร เออ ไม่สนใจ เอ็งโดนระเบิดแล้วเอ็งสนุกกันเหรอ เหมือนเด็กเล่นรถไฟเหาะนะ วีวู วีวู ห้อง เราต้องได้สองแล้วได้ศูนย์เลย สปาร์ตาดิ มาดู มาดูคิน อืม หนึ่งแล้ว อ๋อ ตี <laughs> ทั้งเตะและตีสองแล้ว โอเค ฝั่งโน้นดิ สปาร์ตาเองหลุดไปก่อน ฝั่งนี้สปาร์ตาบ้าง สปาร์ตาทุกคน เฮ้ หนึ่งสอง แล้วเราต้องให้เขาได้ เออ แล้วเราก็ต้องนำ ออกไป ออกไป ออกไปให้หมด ไม่ใช่การแข่งกีฬาแล้ว นี่มัน บอลลูนสีแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ย สภากำลังขายกันอีก โอ้โห ระเบิดทิ้งได้ไหม ไม่ได้ด้วย โกเลื่อนได้อย่างนี้เลยเหรอ โอเค เลื่อนโกเราไปนู่นนี่ กล้องมาจับอะไรฝั่งนี้ จับฝั่งนู้นบ้างดิ กล้องเสีย กล้องเสียก็มา โด่ง โด่งก็เข้าประตูได้ ไม่ติดตะข่าย ไม่ชนคาน ไม่มีอะไรตรงนั้น ไม่มีอะไรกับเกมนี้แล้ว แฟนพยาบาล มึงดูถูกพยาบาลเหรอฮะ มึงดูถูกพยาบาลเหรอ โอ้โห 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 หมด สามสิบเจ็ดลูก ภายในเสี้ยววินาที เอา ใส่สปาร์ต้าให้พวกมัน ฝั่งเราก็โดนเตะอยู่ข้างใน อืม เออปล่อยมือ ช่างมันเถอะ นี่โคตรจะโปร่งใสเลย ไม่มี ไม่มีใคร ไม่มีฝั่งตรงข้ามเลย เล่นกันเอง ชนะกันเอง อืม นี่โปร่งใสสุดในสามโลกแล้วเนี่ย จะโปร่งใสที่สุดมากกว่านี้ก็คือไล่ออกไปยืนให้หมด เออ เท่าไหร่ ศูนย์สาม เรา เอาให้เราได้สามเลยว่ะ อ่ะ ออกให้หมด แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาคืนทีหลัง เครื่องบินลองหน่อยดิ อือหือ แล้วพวกเองก็กลับไป ออกไป ออกไป ไม่เหลือใครแล้ว โอ้โห หนุกหนาน หนุกหนานกันเต็มที่ กี่คะแนนเนี่ย ไม่โกงเลย ไม่โกงเลย โกงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อืม ยิงไม่เข้า ดูดวัวขึ้นไปดิ ดูดวัวขึ้นไปได้จริงด้วย <laughs> ไปพร้อมคน ยิงได้ห้า ก่อนชนะ อะไรเรา อุ้ย อื้อหือ อื้อหือ ยิงกันหนุกหนาน นี่ไม่ใช่การแข่งขันแล้วเนี่ย นี่มันสนามรบกันดีๆนี่เองตอนนี้ เออ ไล่ออกไปให้หมดให้ เออ ไม่ได้เน้นบอล ไม่ได้เน้นอะไรเลย เน้นไร้สาระล้วนๆเลย นี่ก็วาง อืม โอเค งั้นก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ย ปวดหัว วางให้หมด เออ อืม ชนะไปเซ่ ชนะแบบรวดเร็ว ไม่คิดมาก